สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก เอ อี ซี ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยร้านอาจารย์คมภควัตธรรมชาติพระเครื่อง ร้านอาจารย์คมภควัตธรรมชาติพระเครื่อง ให้บริการตรวจสอบพระเครื่องพระบูชา โดยใช้หลักการตรวจทางวิทยาศาสตร์ ตรวจส่องขยายพระเนื้อในมวลสารองค์พระ จนเป็นกระแสโด่งดังถึงผู้สะสมนิยมพระเครื่องทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ร้านธรรมชาติพระเครื่องตั้งอยู่ที่ตึกแดง หลังตลาดอตกสวนจตุจักรชั้นสองโซนเอสนใจสอบถามหรือปรึกษาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สอง สาม หก เก้า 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 หรือ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก สี่ สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้
วัดพุทธภาวนาราม เปิดโครงการประกาศนโยบายวัดประชารัฐสร้างสุขสร้างสัมปายะด้วยวิถีห้าส ณ ศาลาจตุรมุขวัดพุทธภาวนาราม วัดพุทธภาวนารามนำโดยพระมหาวิโรจน์ อคคปัญโญ เจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนาราม กำหนดการประชุมคณะกรรมการ โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขห้าส ภายใต้การประกาศนโยบายวัดประชารัฐสร้างสุขสร้างสัมปายะด้วยวิถีห้าส ณ ศาลาจตุรมุขวัดพุทธภาวนาราม ตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิมลสุปการ สำริดจันทโน ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอเมืองสมุทรปราการ เจ้าอาวาสวัดด่านสำโรง พระครูภาวนาสมณคุณ เจ้าคณะตำบลท้ายบ้าน เจ้าอาวาสวัดชัยมงคล ฐานะคณะกรรมการหนกลาง ติดตามตรวจเยี่ยม ประเมินผลโครงการ วัดประชารัฐสร้างสุขประจำปี สองห้าหกเจ็ด เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ด้วยการประชุมของมหาเถรสมาคมครั้งที่ สิบสี่ทับสองห้าหกหนึ่ง ให้ความเห็นชอบแนวทางการดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขสู่การปฏิบัติระดับจังหวัด โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาวัดให้เป็นสถานที่สัปปายะ เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ในการพัฒนาคนให้มีคุณภาพทั้งสุขภาพกายใจ สุขภาพจิต และศูนย์กลางชุมชนตามวิถีห้าส ทั้งนี้เพื่อให้การจัดการเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการในการนี้ คณะสงฆ์จังหวัดสมุทรปราการ จึงได้กำหนดให้วัดพุทธภาวนาราม เป็นวัดต้นแบบของจังหวัดสมุทรปราการ ในการดำเนินโครงการพร้อมแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการ วัดประชารัฐสร้างสุขและคณะทำงานกิจกรรมห้าสขึ้น โดยมีนายกเทศมนตรีตำบลบางปู ผู้แทนสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปู ผู้อำนวยการสถานศึกษาสามแห่ง ผู้อำนวยการวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการ นายกพุทธสมาคมจังหวัดสมุทรปราการ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองหมู่สามตลอดจนผู้แทนพระสงฆ์คณะกรรมการไวยาวัจกรวัดพุทธภาวนาราม ผู้แทนกลุ่มอสมตำบลท้ายบ้านใหม่ที่รับการแต่งตั้งเป็นคณะทำงานกิจกรรมห้าสเข้าร่วมประชุม โดยหลังจากนี้จะมีคณะกรรมการหนกลางติดตามตรวจเยี่ยมเพื่อประเมินผลโครง
ขอเจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชน วันนี้ วัดพุทธภาวนารามได้จัดกิจกรรม โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข โดยมีเครือข่ายภาคี ร่วมกันระหว่างบ้านวัดโรงเรียน โดยจัดกิจกรรมห้าส เพื่อให้วัดนั้นเป็นศูนย์กลางของชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้พระพุทธศาสนา โดยได้รับ ความร่วมมือจากท่าน นายกเทศบาลตำบลบางปู พร้อมด้วยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหาดอำมาลา พร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านของหลวงและโรงเรียนอุณารีวิทยาพร้อมด้วย ชาวชุมชนวัดพุทธภาวนารามได้ร่วมกันทำกิจกรรมห้าส ไม่ว่าจะเป็นการล้างห้องน้ำ จัดคลังพัสดุ แล้วก็กวาดลานวัดกิจกรรมต่างๆถือว่าเป็นกิจกรรม Big Cleaning วันนี้ก็เป็นวันเปิดโครงการเป็นการประกาศนโยบายที่มหาเถรสมาคมกับภาครัฐภาคเอกชนได้ร่วมกันจัดให้มีกิจกรรมโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเพื่อต้องการให้วัดเป็นศูนย์รวมและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนขอเจริญพร
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย